สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงพิมพ์ลายเอวยางยืดนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ สามสิบสอง บาทยั่วๆจ้า
ได้แล้วค่ะลูกค้าค่ะเป็นกางเกงพิมพ์ลายเป็นกางเกง free size ก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าคะถามหาลายอะไรก็มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายทุกตัวลูกค้าจ๋าลายแบบว่าลายจุดลายดอกลายขวางลายตารางค่ะ
ค่ะ มีค่ะ
ลูกค้าจ๋า
มีค่ะ
ตัวนี้สวยอ่ะ
สวยจริง
ใส่คู่กับส้นสูงอ่ะลูกค้าจ๋าแล้วจะเสริมแบบ
ค่ะใส่คู่รองเท้าส้นสูง
แมนค่ะ โอ้ยลูกค้าจ๋าสวยมากลูกค้าจ๋า
อุ้ยแต่หนูชอบแบบนี้
ยังไงคะ
เพราะว่าเป็นเหมือนแบบว่าเอวเอวสูงเนาะแล้วก็ใส่กับเสื้อ
ค่ะ
crop ได้ ได้เลยแต่งได้แบบว่าหลากหลายสไตล์เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงพิมพ์ลายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายทุกตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีตัวไหนที่ไม่มีลาย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีลายทุกตัวนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นลายอะไรนะ ลูกค้าจ๋าลายดอกลายจุดลายกราฟิก
ใช่ค่ะ
ลายขวางลายตารางลายนอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หลากหลายลายอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าแบบว่าขายแนวกางเกงอ่ากางเกงขาขายาวหรือว่ากางเกงขาสามส่วนสี่ส่วนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาแนะนำเลยนะคะ แนะนำหมวดนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะ เป็นกางเกง free size ไซส์ S ไซส์ M ใส่ด้วยกันได้ไซส์ M ไซส์ L ใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ของบัคเรานะคะ
ค่ะ
อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการตามที่แจ้งเลย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซิปเสียหายกระดุมแตกหักเอวยางเสียยางตายมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะพี่นางหนูได้แล้ว
ได้แล้ว
กางเกงเขียว
กางเกงเขียวเสื้อก็เขียว
เสื้อเขียวใส่ไปเลยค่ะพี่นางค่ะเด่นแน่นอน
ค่ะ
เป็นแบบว่ายืนอยู่คนเดียวเลย
ค่ะ
ยืนหนึ่งเลย
กลางสี่แยกไฟแดง
ใช่ ไปเห็นอย่างนอกกัน
เออไป ยืนอยู่คนเดียว
ไปไปเที่ยวทะเลได้ไหม
ไปเที่ยวทะเลก็ได
ไป้ได
นะคะ
้ นะคะ ลูกค้าขาคือแบบว่าใส่ได้หลากหลายโอกาสเลยนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าขาใส่เที่ยวใส่เล่นใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ บางตัวนะคะ ลูกค้าขาถ้าเป็นแบบว่าบริษัทใหญ่ๆ ถ้าเขาไม่ได้ fix เรื่องกางเกง ลูกค้าขาบางตัวก็ใส่ได้นะ ใส่ทำงานได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเช่นสาวออฟฟิศสาวออฟฟิศแบบว่าวันอะไรนะคะวันเสาร์ก็จะอาจจะแต่งตัวฟรีสไตล์นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่ทำงานได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองใส่อยู่บ้านได้หมดเลย
อุ้ยสวย
ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋า
แต่ว่าต้อง ตัวนี้สวยนะพี่นาง
ยังไงคะ สวยทุกตัว
แต่ว่าต้องขอคนสูงนิดนึงนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าพนักงานของเราสูงไม่ถึงนะคะ ลูกค้าค่ะ หมวดนี้คะมาเลยทั้งขายาว ขาสามส่วนขาห้าส่วนมีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าลายทุกตัว
ค่ะ
ไม่มีตัวไหนไม่ลายใครเจอไม่ลายลูกค้าจ๋าคอมเมนต์มาได้
ค่ะ
ใครเจอไม่ลายคอมเมนต์มาได้เพราะว่าเขาเป็นลายทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลายดงลายดอกลายตั้งลายตะแคงนะคะ ลูกค้าค่ะมีมาหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่เน้นเป็นพิมพ์ลายทุกตัวแน่นอนนะคะ ต้นทุนเพียง สามสิบสอง บาทเท่านั้น ลูกค้าค่ะบางตัวลูกค้าสามารถเอาไปอัพทำราคาได้นะคะ
ได้ค่ะ
แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเอาไปขายตัวละร้อยได้ ตัวละร้อยห้าสิบได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าเอาไปจับเซ็ตจับคู่กันก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้บางตัวเป็นแบรนด์ค่ะบางตัวไม่มีแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าคละเคล้ากันมาทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นขายาวกี่ตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
ขาอ่าสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนกี่ตัวหรือนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวนะคะแต่ว่าอยู่ในนี้เรียกได้ว่าคละแบรนด์มานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะแบรนด์ที่เราจะเจอไปก็จะเป็นล็อกค่ะ เป็นเอช
ค่ะ
แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ค่ะ
เป็นอ่า
ยังไงคะ
อ่าเป็นแบรนด์อะไรนะ เป็นแบรนด์ Forever นะคะลูกค้าค่ะคือมีหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยนะคะ
อ่ะมีเจอค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
อุ้ยสวย
สวยเสื้อเขียวกางเกงแดง
โอ้โห
แดงไม่พอค่ะ
สี่แยกไปเลยค่ะ
แดงไม่พอค่ะลูกค้าจ๋าลายลายค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่า
ค่ะ นับนับนับได้ไหมว่าลายมีกี่อัน
โอ้โหน่าจะเจ็ดสิบเจ็ดลายอยู่ในนี้ลายผีเสื้อนะคะลูกค้าจ๋าสวยค่ะลูกค้าสีสดมาก
ไม่ได้หรอก สวยจริงค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงขายแฟชั่นผู้หญิงหมวดนี้ห้ามพลาดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าสวยอะ
ค่ะ สวยจริงค่ะ
พิมพ์ลายทุกตัวลูกค้าจ๋าแล้วไซส์โอเคด้วยนะ
ค่ะ
ไซส์ไม่ถึงกับแบบว่าใหญ่ไปไม่ถึงกับเล็กไปไซส์โอเคค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าไซส์พอดีพองามเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะค้าโทนสีสันมาด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะไม่ได้แบบว่าเน้นเป็นไอ้นี่นะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลายลายของเขาก็คือเป็นสีสันคะๆมาอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสวยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขานะประมาณการที่สามสิบสองบาทต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าสามสิบสองบาทลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยเด้อ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาดีๆนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาขายได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจะขายแบบว่าอันตัวละแปดสิบเก้าก็ได้
ได้ค่ะ
สองตัวร้อยห้าสิบก็ได้
ได้ค่ะ
หรือลูกค้าจ๋าคัดแยกดีๆนะคะบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อลูกค้าอัพราคาได้เลยสามารถอัพทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอ่ะพี่นางเดี๋ยวหนูวางเซตฮาวายให้ลูกค้าดู มันเป็นเหมือนแบบว่ากางเกงแบบลายฮาวายลายเที่ยวนะคะ ลูกค้าค่ะคือแบบว่ามีคล้ายๆอยู่ในนี้เลย มีหลากหลายลวดลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะใส่แบบว่า ยิ่งถ้าลูกค้าแบบอยู่แถว ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าค่ะเอาไปขายอัพทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ
สวยจริง
ลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตประมาณการ มีเขาเรียกว่ามีสายเข็มขัด แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นประมาณไซส์
ค่ะ
L นะคะ ลูกค้าจ๋าจะหลวมนิดนึง ถ้าลูกค้าที่หุ่นไซส์ L นะ ใส่เป็นเอวสูงนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วเขามีสายเข็มขัดให้ จะพอดีเลยอ่ะ ลูกค้ามันจะเป็นทรงพองๆช่วงนี้นะ เป็นทรงพองๆเขาเรียกช่วงสะโพกนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะไปเล็กเป็นเขาเรียกขากระบอกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยแต่ว่าต้องต้องเป็นคนมีมีน้ำมีนวลนิดนึง
ค่ะ สวยจริง
คนอวบนิดนึงนะคะถึงจะใส่
ใช่ค่ะ มีคนมีสะโพกหน่อย
แมนค่ะ ถึงจะใส่สวยนะคะเพราะอันนี้ที่ที่นางใส่คือน่าจะเป็นไซส์ของหนูเองจะเป็นไซส์
ใช่ค่ะ
M นะคะ
ใช่ค่ะ ต้องสาวไซส์ L ขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าหลากหลายทรงนะคะป๊าดเซตนี้
ค่ะ สวยเลย
เซตนี้สวยอ่ะ
ค่ะ
ฮาวายอ่ะลูกค้า
ค่ะ
ถ้าฮาวายนะ ลูกค้าจ๋าเตรียมความพร้อมไว้เลย สงกรานต์เดือนสี่ค่ะ
อ่า
พลาดไม่ได้ค่ะ เดือนสี่บ่คือมกราคม
ค่ะ เดือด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 สี่ค่ะ
เดือนสี่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสงกรานต์เราพลาดไม่ได้เลยกับลายแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เตรียมความพร้อมไว้เพื่อเดือนหน้าเดือนเมษาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะหมวดนี้ไม่จำเป็นต้องเดือนเมษายนนะคะ ลูกค้าค่ะขายได้ทุกทุกฤดูกาลเลยนะคะผ้าของเขาคือแบบว่าผ้าเบาผ้าสบางใส่สบายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
อุ้ยลินติ
อุ้ยทะเลทะเลทะเลทะลาทะเลทะเล
อุ้ยสวยเลยพี่นาง
ทะเลก็ได
ทะเลได
้ลูกค้าจ๋าขึ้นเขาก็ได้ลูกค้าจ๋าไม่ต้องสงกรานต์ก็ได้ลูกค้าจ๋ากางเกงพิมพ์ลายใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกเวลาใส่ได้ทุกช่วงอายุวัยนะคะ
้ ได้ ได้ ค่ะ ป้ายค่ะ ลูกค้าค่ะ ป้ายค่ะ
ค่ะ
ป้ายค่ะ ป้ายมาเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ
ป๊าด
ป้ายแท็กของเขายังมีอยู่เป็น forever นะคะ ลูกค้าค่ะ
สวยอ่ะลูกค้า
สวยเลย
สวยนะ บางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อมีคล้ามาบางตัวมีป้ายห้อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยเด้อนะคะ ลูกค้าจ๋า
forever ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะอ่ะ เราก็ฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ กดกดไว้ก่อนเลยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆของบัคเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้ววันเวลาเดินเร็วมาก สิบสาม สิบสอง
ค่ะ
แล้วลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนอีกไม่กี่วันก็สิ้นปีค่ะลูกค้าจ๋าเวลาเดินเร็วมากนะคะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะ
ค่ะ ปีใหม่ก็จะมาแล้ว
ลูกค้าจ๋าเตรียมความพร้อมนะพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดของเรานะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสั่งซื้อสินค้าซักรีดเตรียมความพร้อมไว้รอเพราะว่าเอาไว้ขายช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ
ค่ะ
เทศกาลปีใหม่ค่ะเทศกาลรวมญาติค่ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากลับบ้านเจอญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่หน้าตายายลูกค้าจ๋าซื้ออันของขวัญปีใหม่เป็นเสื้อผ้าไปฝากก็ได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ญาติพี่น้องเยอะค่ะ พี่น้องทางฝั่งพ่อพี่น้องทางฝั่งแม่มาโฮมกันค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อ
ค่ะมาโฮมคืออย่างเนาะ
มามารวมกัน ซื้อหนึ่งกระสอบไปแบ่งกันได้เลยลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
โอเค ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
หรือซื้อไปขายก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าป๊าบมีแต่ได้กับได้นะคะ
ดีค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็แบบว่าอย่างที่พี่นางแจ้งลูกค้าค่ะสามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ เพราะว่าถ้าใกล้ปีใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะบางขนส่งนะคะ อาจจะรับสินค้าแต่ว่าไม่กระจายก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ทันช่วงที่ลูกค้าจะนำไปขายนะคะ แนะนำช่วงนี้เลย ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งแจ้งทุกคลิปแจ้งทุกไลฟ์นะคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับขนส่งของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ขนส่งเอกชนเริ่มทยอยหยุดกันแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมไว้รอลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดทุกท่านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมความพร้อมไว้รอนะคะ อยากขายอะไรต้องการหมวดไหนสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าบัคจะรีบจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ
ได้ค่ะ
ก่อนหยุดงานปีใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ที่แบบว่าอยากเข้ามาดูสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ เทศกาลปีใหม่ของเราหยุดแค่สองวันเท่านั้น คือวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ นอกนั้นสามารถเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ อันนี้นะคะ หมวดนี้เราก็รีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงพิมพ์ลายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ สามสิบสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทาง คือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ